พรีวิวโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกน่าดูประจำวันเสาร์โดยสังเวียนสนามหญ้าคู่แรกครับอาร์เซนอลพบกับไบรตันครับคู่นี้เตะกันเวลา 6:30 นนะครับคู่นี้น่าสนใจนะครับเป็นการเจอกันของที่ 2 กับที่ 3 นะครับมีแต้มเท่ากัน 6 คะแนนนะก็แต่ว่าทุกคนครับการไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วก็ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยนะครับผิดกับอาร์เซนอลที่โอ้โหวางรากฐานทำทีมมาดีหลายฤดูกาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับน่าจะโดนประมาณ2ลูกได้นะครับสกอร์ที่คาดนะอาร์เซนอลเอาชนะไบรตันไปได้2-0ครับสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดของคู่นี้นะก็เป็น True Premier Football 2 ครับคู่ที่2ครับเลสเตอร์พบกับแอสตันวิลล่าครับสำหรับคู่นี้นะครับเตะกันเวลา 3 ทุ่มนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับมี1คะแนนนะครับอยู่อันดับที่15ส่วนวิลล่าเนี่ยมี3คะแนนนะครับอยู่อันดับที่12นะก็เลสเตอร์เนี่ยนะครับ น่าสนใจนะครับว่าจะเก็บชัยชนะในนัดแรกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่ชนะใครเลยนะครับ เล่นในบ้านนัดนี้ก็ต้องเอานะครับแต่ว่าดันไปเจอของแข็งอย่างวิลล่านะครับโอ้โหน่าจะยากอยู่นะครับสำหรับสกอร์ที่คาดคู่นี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นวิลล่าเฉือนชนะได้นะครับ2-1แล้วกันนะช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับของคู่นี้เนี่ยเป็น True Premier Football 1 ครับคู่ที่3ครับเอเวอร์ตันพบกับบอร์นมัธครับสำหรับคู่นี้ก็เตะเวลา 3 ทุ่มเหมือนกันนะครับเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับที่ 20 นะครับยังไม่ชนะใครเลยนะใน 2 แมตช์ที่ผ่านมาส่วนทางบอร์นมัธครับตอนนี้มี 2 แต้มนะครับก็ยันเสมอมาได้ 2 นัดเลยอยู่อันดับที่ 14 ครับเอเวอร์ตันน่าลุ้นนะครับเพราะว่าต้องหาชัยชนะในนัดแรกให้ได้นะครับก็ได้เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบด้วยนะครับก็คิดว่าคู่นี้เนี่ยเอเวอร์ตันน่าจะเฉือนชนะไปได้นะครับ1-0ครับสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดของคู่นี้นะ True Premier Football 3 ครับคู่ที่4ครับ Nottingham Forest พบกับ Wolverhampton ครับสำหรับคู่นี้ก็เตะเวลา 3 ทุ่มเหมือนกันทุกคน Nottingham Forest ตอนนี้แข่ง 2 นัดมี 4 แต้มน่าแปลกใจนะครับทำได้ 4 คะแนนเลยนะทุกคนครับก็ถือว่ามีผลงานที่ดีเลยนะครับส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่างวูฟแฮมตันเนี่ยตอนนี้โอ้โหมี0แต้มครับเหมือนกับเอเวอร์ตันเลยนะก็ฟอร์มกำลังบูดเลยครับแล้วก็ในนัดล่าสุดก็โดนถล่มมาด้วยคาบ้านนะครับโดนเชลซีถล่มไป2-6นะทุกคนนะก็น่าเป็นห่วงครับแต่สำหรับนัดนี้นะผมคาดว่าวูฟไม่น่าจะแพ้นะน่าจะยันเสมอได้นะครับสกอร์ที่คาด1-1แล้วกันนะครับช่องทางการถ่ายทอดสดของคู่นี้นะครับ True Premier Football 4 ครับคู่ที่5ครับอิปสวิชทาวน์พบกับฟูแลมครับสำหรับคู่นี้ก็เตะเวลา 3 ทุ่มนะครับทุกคนก็น่าเห็นใจสำหรับน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์นะครับที่เลื่อนชั้นขึ้นมาใน 2 นัดล่าสุดก็เจองานแข็งเลยไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้นะครับก็โดนยำใหญ่ใส่หนักมาเลยนะครับส่วนทางฟูแลมนะครับใน 2 นัดที่ผ่านมาก็ เก็บไปได้3แต้มนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่10นะผมลืมบอกของอิปสวิชอยู่อันดับ18นะครับทุกคนครับมี0แต้มนะก็น่าเป็นห่วงอิปสวิชนะครับว่าเฮ้ยใจคุณจะเสียหรือเปล่านะจะมาได้หรือเปล่าแต่ว่าผมว่าได้เล่นในบ้านนัดนี้เนี่ยน่าจะยันเสมอได้นะอ่ะแบ่งไปคนละ1แต้มนะครับสกอร์ที่คาด1-1แล้วกันนะช่องทางการถ่ายทอดสดคู่นี้ก็ True Premier Football 5 ครับคู่ที่6ครับเบรนท์ฟอร์ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันครับคู่นี้ก็เตะกันเวลา3ทุ่มเหมือนกันนะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนะครับแข่ง2นัดมี3แต้มนะครับนัดแรกก็เอาชนะพาเลซมาได้ส่วนในนัดที่2เนี่ยก็มาแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับในเกมไปเยือนนะนัดนี้ได้เล่นในบ้านผมว่าเบรนท์ฟอร์ดโหดอยู่นะในบ้านนะครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับทางน้องใหม่อย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ตอนนี้ก็ฟอร์มเหมือนกันครับทีมน้องใหม่มี0แต้มแข่ง2นัดนะครับก็น่าจะมาเสร็จเบรนท์ฟอร์ดในบ้านนะครับสกอร์ที่คาดครับทุกคนครับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเอาชนะไปได้2-0ครับสำหรับคู่นี้นะครับช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็น True Sport 2 ครับและคู่สุดท้ายครับปิดท้ายของวันนี้เลยฮะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ก็เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเวสต์แฮมถึงจะได้เล่นในบ้านนะทุกคนนะแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายครับเจอกับซิตี้ที่ชั่วโมงนี้พร้อมจะถล่มทุกทีมที่เจอเลยต้องบอกแบบนี้ถึงเวสต์แฮมจะเสริมเยอะเสริมหนักนะครับแต่ศักยภาพนักเตะหรือว่าโค้ชเนี่ยผมว่ายังห่างชั้นกับซิตี้อยู่เยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงเลยนะซิตี้แน่นอนนะครับสกอร์ที่คาดเวสต์แฮม0ซิตี้3ครับสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ True Premier Football 1 ครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ดูจบแล้วนะครับผมฝากไลค์นะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่องเยอะๆนะช่องยังขาด Subscribe อีกประมาณ300กว่าเองนะจะถึง 2,000 ซับแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ